Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhola.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสัปดาห์นี้นะคะก็เป็น EP ที่24แล้วก็จะเป็นดวงของวันที่29มีนาคมจนถึง4เมษายนนะคะแล้วก็เวลาที่รอคอยมาถึงแล้วเนาะเป็นเวลาที่รอคอยสำหรับหลายๆราศีแต่หลายราศีอาจจะแบบโหเวลานี้มันเซ็งมากเลยนะคะดาวพฤหัสจะย้ายแล้วนะคะก็คือย้ายวันที่29นี่แหละการย้ายครั้งนี้เขาก็จะอยู่ในราศีกุมนะไปจนถึงวันที่27กันยายน2564ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยจังหวะมันยาวมากเลยอะคือมันจะกินเวลาตั้งแต่แบบมีนาคมจนถึงกันยายนแต่ช่วงที่ดาวพฤหัสเขาส่งผลดีจริงๆอะทุกคนต้นเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะเพราะว่าพอเข้ามิถุนายนอะดาวพฤหัสอะเขาจะเดินชะลอตัวหลายคนอาจจะเคยฟังมาแล้วว่าเวลาดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยชีวิตมันก็จะรวนๆแปลกๆโทรศัพท์ที่มันดีอยู่ๆมันก็จะเสียขึ้นมาดาวพฤหัสเนี่ยก็จะให้คุณค่าไปด้านนั้นเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า งานเราเนี่ยเดินไปข้างหน้ามากอยู่ๆทุกอย่างทับถมประเดประดังเข้ามาหมดเลยหลังจากเดือนมีนาคมเนาะโหเรารู้สึกว่าเนี่ยคือขาขึ้นเราแหละเป็นความโชคดีของเราแหละพอดาวพฤหัสชะลอตัวไอ้ความที่มันก้าวหน้าทั้งหมดอ่ะมันจะชะลอลงอย่างเห็นได้ชัดมันจะไม่ใช่จังหวะเดียวกับตอนแรกๆแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นจังหวะมิถุนายนถึงกันยายนเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่าตอนแรกนะต้องเปลี่ยนแผนเป็นแผน2นะเพราะฉะนั้นเวลาฟังดาวพฤหัสย้ายในวันนี้เนี่ยก็ให้หมุดไว้ในใจว่ามันจะดีจนถึงแบบปลายเดือนพฤษภาแหละพอมิถุนาไปอ่ะมันจะไม่ขนาดนี้แล้วแต่เวลาพูดว่าดาวพฤหัสย้ายมันส่งผลถึงไหนเราก็จะต้องพูดว่ามันอยู่ตรงนี้ถึงไหนอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดาวพฤหัสส่งผลในแง่ดีเนี่ยพิมพ์ก็อยากให้รีบเก็บเกี่ยวนะคะส่วนใครที่ส่งผลในแง่ไม่ดีเนี่ยก็ต้องใช้ความอดทนรอไปแหละเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ฤดูกาลของเราเนาะก็พยายามเมนเทนในสิ่งที่เรามีอยู่หรือว่ารักษาในสิ่งที่เรามีอยู่ไว้ก่อนถ้ารักษามันไม่ได้ในตอนนี้นะคะก็มีแผนสำรองไว้เพื่อที่จะแบบประคองให้ชีวิตเราเดินไปข้างหน้าได้ในช่วงเวลานี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเนาะเวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะไม่เหมือนกับราศีนะใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ยก็ให้ไปฟังใน EP แรกกันเนาะ ลัคนาราศีกุมค่ะการงานเนี่ยมองว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมันมีปัญหามาสักระยะใหญ่แล้วก็คือช่วงก่อนหน้านี้เนาะที่แม่หมอบอกว่าดาวอังคารย้ายอะช่วงนั้นคือจะมีปัญหามากโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่การเปลี่ยนแปลงในสถานที่ทำงานการเปลี่ยนแปลงมีการ lay off ผู้คนจำนวนหนึ่งเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้เนาะดาวพฤหัสอะค่ะมันย้ายมาแล้วแล้วก็ย้ายมาทับตัวชาวราศีกุมโดยตรงเลยก็จะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีเกณฑ์ว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาสนับสนุนน่ะมันก็ดีขึ้นแต่จริงๆเนี่ยมันมองได้2แบบนะเพราะว่าดาวการงานโดยตรงเนี่ยของชาวราศีกุมเนี่ยมันเสียอยู่ในช่วงนี้แล้วก็มันมีดาวที่เกี่ยวกับการเงินน่ะเข้ามาเกี่ยวข้องที่ทำให้ชาวราศีกุมอ่ะได้เงินมาก้อนนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอ่านในแง่ดีก็คือโอเคเราอาจจะมีการย้ายแผนกเกิดขึ้นแล้วก็ได้รับเงินเดือนมากกว่าเดิมมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหรือถ้าอ่านในแง่ร้ายก็คือเอ้ยการโยกย้ายอ่ะเกิดขึ้นแล้วแล้วก็การโยกย้ายหรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้ได้เงินด้วยเช่นมีการ lay off พนักงานหรือเปล่าเราจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าที่แบบได้รับเงินก้อนแล้วมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานหรือน้อยกว่านั้นก็คือเราจะต้องย้ายสาขาไปอยู่สาขาอื่นอาจจะต่างจังหวัดก็ได้นะหรือว่าเป็นแผนกที่ต่อรองอะไรได้ยากก็ได้นะแต่ว่าเงินเดือนของเราก็จะดีขึ้นนะคะดาวพฤหัสย้ายเนี่ยอาจจะไม่ได้มาในสัปดาห์นี้ที่เป็นสัปดาห์แรกของการย้ายของดาวพฤหัสนะมันอาจจะมาหลังจากนี้ก็ได้แต่ว่าตอนเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วล่ะที่มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างที่บอกไปนะคะดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินของคนราศีกุมนะคะก็ปกติคนเราจะมีดาวการเงินคนละ2ดวงเนาะแต่ว่าชาวราศีกุมเนี่ยทั้ง2ดวงเนี่ยมันเป็นดาวพฤหัสเหมือนกันก็คือมีโอกาสที่ทำให้ชาวราศีกุมมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่นะอาจจะ2ก้อนด้วยซ้ำแล้วมันก็จะมีแบบว่าดาวจุกจิกเล็กน้อยที่เข้าไปในช่องการเงินในช่วงเนี้ยถึง3ดวงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเล็กงานน้อยงานอะไรก็ตามเนี่ยก็จะออกมาแบบเป็นตัวเงินนะคะเฮ้ยเรื่องเกณฑ์การได้รับโชคอ่ะก็ยังมีอยู่นะในช่วงนี้ถ้าใครแบบอยากลองเสี่ยงโชคดูแม่หมอก็อยากให้ลองดูเนาะส่วนเรื่องความรักค่ะมีโอกาสที่จะได้เจอคนน่าสนใจได้นะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวอเนกประสงค์ที่แบบแปลเรื่องการงานก็จะมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเรื่องการเงินเนี่ยก็จะแบบเข้ามาใช่ไหมแล้วมันก็จะทำให้แบบเจอคนรักได้ด้วยนะทุกคนแต่ดาวพฤหัสย้ายมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์ทำให้เราเจอแฟนทันทีมันก็อาจจะต้องรอไปก่อนตอนนี้ถ้ามีคนเข้ามาคุยเนี่ยก็คุยได้นะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่แบบใช่จริงๆหรือว่าคุยแล้วมันแบบคลิกขนาดนั้นในวันนี้หรือว่าในสัปดาห์นี้นะคะรออีกนิดนึงเนาะสัก 2-3 สัปดาห์นะคะรอสักหน่อยแต่ถ้าใครเข้ามาช่วงนี้ก็ไม่ต้องปิดโอกาสนะคะส่วนคนมีแฟนแล้วเนี่ยก็อย่างที่พูดกันมาหลายสัปดาห์นะคะแต่ดาวเนี่ยมันเริ่มเอฟเฟกต์ตั้งแต่ช่วงนี้อย่างเข้มข้นขึ้นนะก็คือมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ท้องมีลูกนะคะมีการขยับความสัมพันธ์ได้ แต่จริงๆถ้ามีลูกเดือนนี้เนี่ยไปคลอดอีกทีช่วงประมาณเดือนธันวาคมใช่ไหมพิมพ์ก็ไม่ค่อยเชียร์สักเท่าไหร่เพราะว่าช่วงธันวาคมเนี่ยมันจะมีดาวศุกร์กับดาวเสาร์ร่วมกันซึ่งมันเป็นดาวรักขมอ่ะเวลาเราตั้งคำถามตัวเองว่าทำไมเราเจอความรักที่ไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็อาจจะมาจากพื้นดวงของเราที่ดาวศุกร์มันไปอยู่ร่วมกับดาวที่มันเป็นบาปพระเคราะห์หรือเป็นดาวที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อ่ะแล้วช่วงธันวาคมมันก็เป็นดาวแบบนั้นนะพิมพ์ก็ไม่เชียร์ดาวจังหวะนั้นนะมันเป็นจังหวะที่แบบเฮ้ยมันขมจริงๆอะไรประมาณนี้โอเคค่ะสำหรับสัปดาห์นี้แม่หมอก็ไปก่อนเนาะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ